เป็นอีกสุดสัปดาห์ที่น่าผิดหวังสำหรับแฟนๆแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแม้ว่าเราจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงและบางอย่างที่เราอาจจะทำได้ในอนาคตซึ่งอย่างน้อยก็น่าตื่นเต้นเล็กน้อยแน่นอนว่าเรากำลังพูดถึงโจชัวเซิร์กซี เป็นความจริงที่ว่าเขาเปลี่ยนตำแหน่งโดยปกติแล้วเขาเล่นในแนวรุกและเขาเป็นกองหน้าตัวเป้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่ในเกมนี้เราสามารถเห็นได้ในตำแหน่งเฉลี่ยของเขาที่เป็นกองหน้าด้านขวาเราสามารถเห็นสีนี้ได้ใน heatmap ของเขาเขาเล่นทางด้านขวาและที่น่าสนใจมากขึ้นคือเขาได้รับอิสระในการที่จะออกจากตำแหน่งนี้ได้ดังนั้นคำถามคือทำไมอโมริมถึงใช้เขาในลักษณะนี้แล้วมันนำมาซึ่งอะไรบ้างสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นคำถามที่เราจะตอบในวันนี้ครับ เซิร์กซีในตำแหน่งกองหน้าด้านขวากำลังทำอะไรในเกมนี้ซึ่งอโมริมชอบคือเขาเป็นจุดพักบอลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผู้เล่นที่คุณสามารถเปิดบอลและบอลจะอยู่กับเราเขาเป็นคนตัวสูงที่ค่อนข้างจะแข็งแกร่งเขาสามารถเบียดสู้ผู้เล่นคนอื่นได้และในทางเทคนิคถ้าสัมผัสแรกยอดเยี่ยมเขาสามารถเลี้ยงหลบผู้เล่นอื่นได้ดีมากและขนาดตัวของเขาจึงทำให้เป็นจุดพักบอลที่ยอดเยี่ยมจริงๆสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเห็นได้จากจังหวะนี้ขณะที่บรูโน่ เฟอร์นันเดสชนะการโหม่งเซิร์กซีในช่วงเวลาแบบนี้เขาเก่งมากในการทำให้ร่างกายของเขาอยู่ในตำแหน่งการเก็บบอลให้กับทีมก่อนที่จะจ่ายง่ายๆนี่คือพื้นฐานแต่คำถามที่ว่าผู้เล่นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกี่คนที่สามารถทำได้จริงๆการรับบอลแม้จะอยู่ภายใต้การปะทะจากกองหลังรับบอลจากนั้นเก็บมันไว้และส่งให้เพื่อนร่วมทีมมีไม่กี่คนเท่านั้นที่ทำได้ในระดับที่เราต้องการแต่ในเกมนี้เขากำลังทำแบบนั้นสิ่งที่สำคัญคือตำแหน่งในสนามที่เขาเล่นอยู่เรารู้ว่ารูเบน อโมริมเป็นผู้จัดการทีมที่ชอบระบบ สาม สี่ สาม ผมคิดว่าเราทุกคนรู้ไปแล้วภายในระบบนี้มันค่อนข้างจะเข้มงวดผู้เล่นไม่ได้รับอิสระมากเกินไปในการเคลื่อนที่ไปมาในพื้นที่ต่างๆดังนั้นมันจึงทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นที่คาดเดาได้กองหน้าตัวไหนก็ให้เล่นในตำแหน่ง half space ในบางครั้งก็ได้รับอนุญาตให้วิ่งออกทางกว้างแต่เราไม่เคยเห็นพวกเขาเคลื่อนที่ข้ามสนามมาก่อนแต่ในเกมนี้เราได้เห็นการเปลี่ยนแปลงเพราะโจชัวเซิร์กซีได้รับอิสระอย่างแท้จริงในการไม่เล่นเป็นกองหน้าฝั่งขวาอย่างเดียวในบางครั้งเกือบจะดูเหมือนเป็นตำแหน่งเบอร์สิบตัวเดียวเขาได้รับอิสระในการเคลื่อนที่ไปตำแหน่งเหล่านี้และมันมีประสิทธิภาพจริงๆสเปอร์พยายาม pressing สิ่งที่เซิร์กซีทำเมื่อสเปอร์อยู่ในช่วงเวลาที่เผชิญหน้าแบบตัวต่อตัวเขาจะเข้ามาในพื้นที่ว่างกองหลังจะประกบฮอยลุนอยู่เพราะพวกเขาไม่ต้องการอยู่ในสถานการณ์หนึ่งต่อหนึ่งกับเขาดังนั้นพวกเขาจึงเลือกอยู่ตรงนั้นและทำให้เซิร์กซีมีพื้นที่ว่างและนี่อาจเป็นเหตุผลว่าทำไมอโมริมถึงชอบเขาในตำแหน่งนี้มากกว่ากองหน้าตัวเป้าคุณเห็นแล้วว่าถ้าเขาเล่นกองหน้าตัวเป้าและต้องถอยลงมามากกว่าปกติเขาก็ยังจะถูกประกบจากกองหลังตัวกลางอยู่ดีในขณะที่ในตำแหน่งนี้เขาเหมือนเป็นผู้เล่นอิสระอย่างแท้จริงสำหรับในบางช่วงเวลาที่เขาสามารถได้รับบอลแต่ไม่มีใครเข้าใกล้เขาเลยคุณคงเห็นกองกลางของสเปอร์สองคนบีบ press เข้ามาและเซิร์กซีวิ่งเข้ามาในตำแหน่งนี้ถอยลงมาลึกกว่าปกติและทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้บอลจากที่เรารู้เขาสัมผัสบอลแรกได้ดีจากตรงนี้เรายังได้เห็นว่ามันช่วยให้เราเล่นไปข้างหน้าได้อย่างไรด้วยการจ่ายให้บรูโน่เพื่อเปิดบอลไปข้างหน้าจริงๆแล้วเราก็ต้องระวังเซิร์กซีเราเคยเห็นเขาทำผลงานได้ดีมาแล้วแล้วเกมถัดมาเขาก็ฟอร์มแย่ลงแต่ในเกมนี้รู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำในเกมนี้เหมาะสำหรับเขาความสามารถในการครองบอลโดยเฉพาะการเคลื่อนตัวการส่งบอลให้ผู้อื่นเซิร์กซีเอาตัวรอดได้ดีในพื้นที่แคบสำหรับคนที่ตัวเท่าเขาเขาเก่งมากในการเลี้ยงหลบกองหลังโดยจะเห็นได้จากจังหวะนี้ เขาถูกล้อมด้วยผู้เล่นของสเปอร์แต่ความสามารถของเขาในการไปกับบอลในจังหวะนี้เขาดีจริงๆเพียงแค่แตะลอดขาผู้เล่นของสเปอร์เพื่อออกไปอีกด้านหนึ่งนั่นเป็นการเล่นที่ดีจริงๆจากเซิร์กซีอีกครั้งที่ช่วยให้เราได้เคลื่อนที่ตรงกลางสนามซึ่งในช่วงหลังเราติดอยู่ริมเส้นตลอดเวลาความสามารถของเซิร์กซีในการรับบอลทำให้เราเอาชนะผู้เล่นตรงกลางเป็นกุญแจสำคัญในการทำเกมรุกและการพาบอลไปในพื้นที่สุดท้ายและอีกครั้งเซิร์กซีถูกล้อมรอบอย่างสมบูรณ์และเขาขยับลงไปรับบอลเล็กน้อยและดูเหมือนว่าเขาจะหันออกไปด้านนอกจากการหมุนตัวที่ดีและการขยับหลอกจนเอาชนะกองหลังและได้โอกาสในการยิงประตูนี่คือการเล่นไปข้างหน้านั่นคือสิ่งที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขาดบรูโน่ไม่ได้เล่นในแบบเดียวกันเพราะเขาไม่คล่องตัวแบบนั้นเมื่อคุณดูบรูโน่การ์นาโช่ทำเช่นนี้ในพื้นที่ half space พวกเขาไม่ได้เลี้ยงหลบในลักษณะเหล่านี้เซิร์กซีกำลังให้เราในบางสิ่งบางอย่างที่แตกต่างออกไปคือความสามารถในการครองบอลเลี้ยงหลบผ่านผู้เล่นและดึงตัวประกบและจ่ายบอลเพื่อเข้าสู่เกมอีกครั้งเขาสามารถจ่ายบอลไปข้างหน้าได้ดีจริงๆและเราสามารถเห็นได้จากตัวเลขของเขาในการจ่ายบอลไปข้างหน้าที่ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และยังรวมถึงการผ่านบอลเข้าพื้นที่สุดท้ายด้วยตัวเลขที่ดีจริงๆที่ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตัวเลขที่ดีที่สุดของพรีเมียร์ลีกสำหรับกองหน้าในฤดูกาลนี้เราจะเห็นมันอีกครั้งไหมนั่นคือความท้าทายสำหรับเขาสิ่งที่เขาทำช่วยอย่างมากในการเล่นเกมรุกและเรามีปัญหาอย่างมากในตอนนี้หากคุณคิดว่าเขาควรเล่นในตำแหน่งนี้ต่อไปหรือควรเล่นในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้ามากกว่าคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์มาที่ด้านล่างได้เลยครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมหวังว่าคุณจะสนุกกับมันและเหมือนเช่นเคยเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ